สวัสดีค่ะ พบกับครูขวัญในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้นะคะ เราก็มาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องการเลือกใช้เสื้อผ้ากันนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูนะคะ บอกว่าการเลือกใช้เสื้อผ้านะคะ ให้เหมาะสมกับสภาพอากาศนะคะ ก็คือการเลือกใช้เสื้อผ้าเพื่อให้ผู้สวมใส่สบายตัว และร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอนะคะจะได้มีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บป่วยนะลูกนะ อ่าดูนะคะ การเลือกใช้เสื้อผ้า เช่น ถ้าอากาศร้อนเห็นในรูปนี้ไหมคะ อ่า ถ้าเมื่อไหร่ที่อากาศร้อนเนี่ย เราควรสวมใส่เสื้อผ้ายังไงคะ ดูจากรูปได้เลยค่ะ อ่า เราควรสวมใส่เสื้อผ้าเนื้อบางที่ทำจากผ้าฝ้าย ซึ่งซับเหงื่อและระบายอากาศได้ดี สีของเสื้อผ้าที่ใช้ควรจะเป็นสีอ่อนๆอาจจะเป็นสีเหลือง สีขาว หรือสีฟ้าอ่อนก็ได้นะคะ อ่า เพราะจะดูดความร้อนได้น้อย ผู้สวมใส่จึงรู้สึกเย็นสบาย อ่า เหมือนสองเด็กผู้หญิงผู้ชายนี้ใช่ไหมคะ อ่า แต่งกายสบายๆ เพื่อให้เหมาะกับสภาพอากาศนะลูกนะ อ่า ต่อไปค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ฝนตกเราต้องแต่งกายยังไงคะ มีเสื้อกันฝนเห็นไหมคะ แล้วก็ใส่รองเท้าบูทใช่ไหมคะ อ่า อันนี้นะคะเป็นการป้องกันฝนนะคะ อย่างนี้ดูนะคะ เราควรสวมใส่เสื้อกันฝนหรือกางร่ม เพื่อป้องกันร่างกายไม่ให้เปียกน้ำฝน และเมื่อกลับถึงบ้านควรรีบถอดเสื้อผ้าที่เราสวมใส่อยู่ทันทีนะคะ เพราะการสวมเสื้อผ้าที่เปียกชื้นจะทำให้เป็นโรคหวัดนะคะ หรือโรคปอดบวมได้นะคะ ทีนี้มีข้อแนะนำนะคะ สมุนไพรที่มีสรรพคุณบรรเทาอาการหวัดนะคะ เช่น ตะไคร้ขิงเราดื่มเป็นน้ำก็ได้นะคะ อ่ะทีนี้สำหรับใครที่โดนฝนมา หรือบางคนเนี่ยไม่ได้ใส่เสื้อกันฝนแล้วก็อ่าโดนฝนเต็มๆเลยเนี่ย กลับมาถึงบ้านให้เรารีบอาบน้ำสระผมเลยนะคะ อ่า จะได้ไม่เป็นไข้นะคะ อ่า ต่อไปเมื่อไหร่ที่อากาศเย็นค่ะ เราดูการแต่งกายสิคะ เมื่อไหร่ที่อากาศเย็นนะคะ เราต้องไงคะ อาจจะใส่ถุงมือก็ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวเนี่ยมีเสื้อกันหนาวนะคะ ควรสวมใส่เสื้อผ้าที่มีเนื้อหนานุ่ม และสวมเสื้อกันหนาวทับอีกชั้นหนึ่งนะคะ ถ้าอากาศเย็นมากอาจสวมหมวกหรือถุงมือเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่า ทีนี้สีของเสื้อผ้าที่ใช้ควรเป็นสีเข้ม เพราะจะช่วยดูดความร้อนได้ดี อ่า ทีนี้ผู้สวมใส่จึงรู้สึกอบอุ่นนะคะ สวมเสื้อที่มัน หนาๆนะคะอ่า ได้ไหมลูก อ่าต่อไปนะคะ การเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับโอกาส อันนี้เขาบอกว่าคนเราไม่ได้ดำเนินชีวิตอยู่ในบ้านตลอดเวลาใช่ไหมคะ ยิ่งตอนนี้เป็นช่วงโควิดใช่ไหมคะอ่า เราก็ต้องป้องกันตัวเองให้ดีที่สุด อ่าสวมแมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆด้วยเจลหรือน้ำ น้ำสะอาดนะคะ น้ำเปล่านะคะอ่าบางครั้งนะคะเราต้องออกไปทำกิจกรรมต่างๆนอกบ้าน เช่นไปโรงเรียนอ่าไปตลาดก็ได้ ไปห้างสรรพสินค้าใช่ไหมคะ หรือ ไปเที่ยวสวนสัตว์ไปออกกำลังกายหรือไปเยี่ยมผู้ใหญ่นะคะอ่ามีกิจกรรมให้เราไปอีกเยอะเลยนะคะ ทีนี้เสื้อผ้าที่สวมใส่นะคะ เพื่อทำกิจกรรมแต่ละประเภท จะแตกต่างกันตามกฎระเบียบ อ่ากติกามารยาท หรือวัฒนธรรมประเพณีของแต่ละสถานที่ที่เราไปนะคะ ดังนั้น การเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับโอกาสนะคะ จึงหมายถึงการเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับกิจกรรมที่เราทำ และสถานที่ที่เราไปนั่นเองนะคะอ่า ทีนี้ คำว่าวัฒนธรรมเนี่ยเพิ่มเติมนะคะ คำว่าวัฒนธรรมเนี่ยคืออะไรคะก็คือสิ่งที่ทำความเจริญงอกงามให้แก่หมู่คณะเช่นการไหว้ของคนไทยนั่นเองค่ะอ่านะคะ อ่าต่อไปนะคะเรามาดู เสื้อผ้านะคะอันแรกเลยเสื้อผ้าสำหรับใส่อยู่บ้านค่ะอ่าเห็นรูปใช่ไหมคะ อ่าเสื้อผ้าที่ใส่อยู่บ้านเนี่ย เราแต่งกายแบบ ไงคะแบบยังยังยังแบบ สุภาพอะค่ะไม่โป๊อะค่ะลูกนะควรเป็นแบบเรียบง่าย สวมใส่สบายสะดวกต่อการการลุกการนั่งการเดินหรือทำกิจกรรมต่างๆและควรมีเนื้อผ้าที่ทนทานต่อการซักรีดอ่า หรือบางคนก็ มีเสื้อผ้าบางตัวที่อาจจะไม่ต้องรีดก็ได้เพราะมันไม่ได้ยับใช่ไหมคะมันมีแบบที่ไม่ต้องรีดก็ได้นะคะ อันนี้แต่ละคนก็สามารถมีการแต่งกาย อยู่บ้านเนี่ยที่ไม่เหมือนกันนะคะก็ดูให้เหมาะสมแล้วกันนะคะ ต่อไปนะคะเสื้อผ้าสำหรับใส่เล่นกีฬาหรือออกกำลังกายค่ะอ่า ชุดนี้อาจจะเป็น ขายาวก็ได้ค่ะอ่าหรือเป็นเสื้อกล้ามตรงนี้นะคะอ่าอยู่ที่เราจะใส่ยังไงนะคะควรเป็นเสื้อผ้าขนาดพอดีตัวและมีความยืดหยุ่นไม่คับหรือหลวมจนเกินไปเพื่อให้สะดวกต่อการเคลื่อนไหวนะคะนอกจากนี้เนื้อผ้าควรซับเหงื่อนะคะไม่ไม่อุ้มน้ำอะค่ะและระบายความร้อนได้ดีนะคะไม่ ไม่หนาจนเกินไปอะค่ะอ่ะแล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบนะคะและออกกำลังกายใช่ไหมคะ อ่า ผูกใส่รองเท้าอะไรให้เรียบร้อยเลย ต่อไปนะคะสามเสื้อผ้าสำหรับใส่นอนอ่ะทุกคนเชื่อเลยค่ะมีชุดนอนตัวโปรดอยู่แล้วค่ะอ่าควรเป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่สบายตัวไม่รัดแน่นจนเกินไป และถ้าอากาศหนาวควรสวมใส่เสื้อผ้าเนื้อหนานะคะ อากาศร้อนควรสวมใส่เสื้อผ้าเนื้อบาง อ่า ทุกคนก็มีความชอบที่แตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ ต่อไปชุดนักเรียน อ่า ถ้าเราเปิดเทอมนะคะ โควิดนี้หายไปเราก็มาโรงเรียนได้ใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า ชุดนักเรียนแน่นอนอยู่แล้ว เราก็ต้องแต่งให้ถูกตามกฎระเบียบโรงเรียนของเราใช่ไหมคะ อ่า ผู้หญิงผมยาวก็ถักเปียแล้วก็มัดให้เรียบร้อยนะคะ ติดโบติดกิ๊บนะลูกนะ ควรเป็นชุดนักเรียนที่ถูกต้องตามระเบียบของแต่ละโรงเรียน มีเนื้อผ้าที่ทนทานต่อการซักรีดนะคะ ชุดนักเรียนนะลูกนะ ต่อไปค่ะ เสื้อผ้าสำหรับใส่ไปเที่ยวอันนี้เป็นความหลากหลายมากเลยนะคะ เราชอบแบบไหนเราก็แต่งแบบนั้น แต่ย้ำว่าไม่โป๊นะคะ อ่า ควรเป็นเสื้อผ้าที่เหมาะสมกับสถานที่และคล่องตัวในการเดินทาง อ่ะ ผู้ชายก็เป็นกางเกง ผู้หญิงก็เป็นชุดกระโปรงก็ได้ หรือผู้หญิงเป็นชุดกางเกง เป็นเสื้อเป็นกางเกงแยกชิ้นก็ได้นะคะ อยู่ที่ความชอบนะลูกนะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เสื้อผ้าสำหรับใส่ไปทำบุญที่วัดและไปเยี่ยมผู้ใหญ่นะคะ เห็นไหมแต่งกายเรียบร้อยนะลูกนะ อ่า อันนี้นะคะ ควรเป็นเสื้อผ้าที่มีรูปแบบสุภาพเรียบร้อย สีไม่ฉูดฉาดก็คือสีที่มันไม่ไม่ไม่สดจนเกินไปอะค่ะ เช่นสีแดง สีน้ำเงินแบบนี้นะคะ สีเขียวแบบนี้นะคะ อ่ะ ให้หนักไปทางที่อ่อนๆนะลูกนะ ต่อไปค่ะ เสื้อผ้าสำหรับใส่ไปร่วมงานเลี้ยงรื่นเริงและงานมงคล อันนี้ก็คืออยู่ที่ความชอบของแต่ละคนเหมือนกันนะคะ ว่าจะชอบแต่งแบบไหนนะคะ เช่นงานแต่งควรเป็นเสื้อผ้าที่มีสีสดใสนะคะ มีรูปแบบและลวดลายสวยงามตามความชอบของผู้สวมใส่ได้เลยค่ะ ก็มีเครื่องประดับอะไรก็แล้วแต่เราเลยนะคะ ทำทรงผมอะไรสวยๆ ผู้ชายก็หล่อนะคะ ไปสุดท้ายนะคะ เสื้อผ้าสำหรับใส่ไปร่วมงานศพ อันนี้จะเป็นสีดำหรือสีขาวก็ได้ สองสีนี้นะคะ อ่า เพื่ออะไรคะ เพื่อเป็นการให้เกียรติกับเจ้าภาพและผู้เสียชีวิตนั่นเองค่ะ อ่ะ กระโปรง ถ้าใส่กระโปรงก็กระโปรงคลุมเข่ากางเกงก็กางเกงขายาวนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ อ่า ประโยชน์ของการเลือกใช้เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายได้เหมาะสมกับสภาพอากาศและโอกาสมีอะไรบ้างไหนไหนลองช่วยกันตอบสิคะ อ่าดูซิว่ามีอะไรบ้าง อ่ะถ้าเราเลือกเสื้อผ้าเป็นเนี่ยไงคะอ่าจะทำไงคะให้เราเนี่ยรู้สึกไม่อึดอัดอ่าเสร็จแล้วรู้สึกคล่องตัวจะเดินจะวิ่งจะนั่งเนี่ยคือสะดวกหมดเลยนะคะอ่าอย่างเช่นหนึ่งเลยร่างกายอบอุ่นสุขภาพแข็งแรงเมื่อเราสวมใส่เสื้อผ้าได้เหมาะสมกับสภาพอากาศนั่นเองนะคะ ต่อไปสองผู้สวมใส่มีความมั่นใจในการเคลื่อนไหวร่างกายเมื่อทำกิจกรรมต่างๆและช่วยส่งเสริมให้มีบุคลิกภาพที่ดีนั่นเองนะคะต่อไปข้อสามแสดงถึงมารยาทที่ดีในการเข้าสังคม เพราะเลือกใช้เสื้อผ้าได้เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่นั่นเองนะคะอ่าทีนี้ บอกว่าเสื้อผ้าที่เราสวมใส่เป็นประจำทุกวันถ้าเรารู้จักเลือกใช้ได้เหมาะสมนะคะกับสภาพอากาศและโอกาสต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น ไปงานรื่นเริงไปงานแต่งนะไปงานศพนะคะผู้สวมใส่จะมีความมั่นใจ ภาคภูมิใจช่วยส่งเสริมให้มีบุคลิกภาพที่ดี แก่ผู้ที่พบเห็นถ้าเราแต่งตัวสวยเห็นไหมคะเหมือนผู้หญิงคนนี้เห็นไหมอันนี้ถ้าใส่ชุดเนี้ย จะไปไหนดีคะอ่าจะไปไปเที่ยวทะเลหรือไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าก็ได้เพราะว่าเป็นแขนกุดใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าแขนกุดใส่ไม่ได้นะคะแต่ดูโอกาสด้วยว่าไปสถานที่ตรงไหนนะคะไปชุดนี้ค่ะ อ่าก็แบบเชิงไปเที่ยวนั่นแหละ แต่ก็ยังอยู่ในความเรียบร้อยใช่ไหมคะเพราะเป็นกางเกงขายาวก็เป็นเสื้อเสื้อมีแขนนะคะต่อไปผู้หญิงคนนี้ค่ะอ่า น่ารักน่ารักนะคะใส่เสื้อแขนยาวอ่าเห็นไหมคะ ใส่รองเท้าผ้าใบด้วยนะคะอันนี้ อยู่ที่ความชอบเหมือนที่ครูขวัญบอกนะคะอยู่ที่ความชอบจะแต่งแบบไหนก็ได้แต่ให้รู้เรียกว่าให้รู้กาลเทศะนั่นเองนะคะว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนะคะ อ่ะทีนี้ หลังจากที่ครูขวัญได้สอนเราไปในเรื่องการเลือกใช้เสื้อผ้าไปเลยนะคะ ก็จะให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ห้าสิบสองนะคะนักเรียนเปิดไปเลยค่ะหน้าที่หน้าที่ห้าสิบสองนะคะ อ่าคำสั่งนะคะ นักเรียนสำรวจเสื้อผ้าของตนเองว่ามีอะไรบ้างอย่างน้อยสิบชิ้นแล้วบันทึกข้อมูลลงในแผนภาพความคิด นะคะเขียนลงไปนะลูกนะเขียนสวยๆด้วยนะคะอย่าเขียนหยาบนะ อ่า อ่ะ หรือใครสงสัยว่า อ่ะแล้วหนูล่ะหนูก็เขียนในส่วนที่ เป็นผู้หญิงอะค่ะ ของผู้ชายก็ในส่วนของผู้ชายอ่า หรือใครที่ อาจจะ อยากศึกษาเพิ่มเติมนะคะก็ก็คือศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือการงานหน้าที่สี่สิบเจ็ดถึงหน้าที่ห้าสิบเอ็ดได้เลยนะคะทีนี้ใครที่ทำเสร็จแล้วก็ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวครูขวัญได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูขวัญก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ